ถ้าหากคุณนะครับกำลังหา ไอ ดี ดองเพชรนะครับ แนะนำร้านของ Zombie Rush นะครับ ซึ่งร้านนี้ครับก็มีหลากหลายเกมเลยนะ ทั้งเกมของ One Piece Bounty Rush นะครับ One Piece Treasure Cruise ปรีเบฟโซ ดราก้อนบอลเลเจนด์ ดราก้อนบอลโดคังนะครับ Black Clover Solo Leveling เจ็ดบาปก็มีด้วยเหมือนกันนะครับ ราคาก็มีหลายราคานะ ทั้งมีอาทั้ง สิบ หนึ่งร้อยห้าสิบ อะไรอย่างนี้เนาะก็สามารถเลือกกันได้ครับ ร้านของ Zombie Rush นะครับ ซึ่งลิงก์นั้นอยู่ใต้คลิปนะ สวัสดีครับ วันนี้พบเกม One Piece Treasure Cruise ครับ Mister K กับวันนี้ครับสงครามของ S-Hawk นะครับสามวันครับ รีบเล่นรีบลงรีบเก็บแต้มครับดีมานะครับ สงครามนะครับก็จะมีการแจกของรางวัลคือของรางวัลส่วนตัว เก็บแต้มส่วนตัว แล้วก็มีรางวัลของแข่งขันในเซิร์ฟเวอร์แข่งขันข้ามเซิร์ฟเวอร์กิลในเซิร์ฟเวอร์กิลข้ามเซิร์ฟเวอร์นะครับ ส่วนของส่วนตัวนั้นนะครับ แจกเยอะนะ รางวัลนะครับ แต้มสูงสุดนะครับที่ต้องทำให้ได้อยู่ที่ หนึ่งแสนแต้ม ขั้นต่ำอยู่ที่ ห้าหมื่น นะครับเพราะ ห้าหมื่น เนี่ยได้เพชร คือเพชรรวมกันนะนะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อย เม็ดบวกนะครับร้อยเม็ดบวกนะ แถมมีนี่ครับอาบีหลักสีทอง Final Tab แจกด้วย หนึ่ง อันนะครับ แจกของโคตรดีนะครับ ขั้นต่ำ ห้าหมื่น ขั้นสุด หนึ่งแสน อ่าจะหาจะแข่งต่อก็เป็นล้านนะครับ เป็นอันดับโลกนะ ก็เก็บไปเลยเป็นล้านนะครับ ประมาณนี้ขั้นต่ำ ห้าหมื่น ขั้นสุด หนึ่งแสน ขั้นโลกก็เป็นล้าน <laughs> ส่วนทีมผมนะครับก็เป็นทีมที่ต้องเรียกว่าเป็นทีมแบบว่าสมองไหลโคตรๆไม่รู้จะคิดอะไรแล้วก็ใช้เป็นนิกะแม่งเหลือละกัน <laughs> นิกะครับ นิกะไม่คูณแต้มแต่ทำให้ผ่านด่านได้แบบง่ายโคตรๆส่วนน้องน้ำลูกเรือคูณแต้มทุกตัวนะ ถึงผมจะอาเห็นผมว่านิกะไม่คูณแต้มดีเหรอ ก็มันก็ช่วยผ่านด่านได้แหละ แต่นอกนั้นคือคูณแต้มทั้งหมดเลยนะครับ เพราะนั้นทีมเนี้ยก็จะคูณแต้มอยู่ที่ประมาณ เก้า เท่ากว่าๆมั้ง อ่ากัปตันผมนะครับคือจะเป็นนิกะเหลืองนะครับ limited นะครับหกดาว
今の技、ゴムゴムの何にしよう。
support จำเป็นสำคัญนะครับก็คือจะเป็นอีวานครอฟนะครับใส่เพื่อทำการล้างของพิษนะครับ ล้างพิษนะ ลูกเรือนะครับ ลูกเรือจริงๆคือไม่จำเป็นเลยนะ คือจินเบครับใส่มาเพื่อเพิ่มแต้มเฉยๆเพราะจินเบเนี่ยล้างโซ่ได้ แต่กัปตันของนิกะก็ล้างโซ่อยู่แล้ว เพราะงั้นจินเบก็เลยไม่จำเป็นสตูซี่ใส่เพื่อทำการล้างช็อตหก turn ก็หาตัวละครอื่นๆ มาล้างช็อตหก turn แทนสตูซี่ก็ได้เหมือนกันนะครับ หาล้างช็อตมาแทนได้เหมือนกันนะ ต่อไปคือเป็นเวกาพังครับ อันนี้ตัวฟรีนะห้าดาวบวกนะครับ ตัวนี้นั้นใส่มาเพื่อทำการล้างของปิดไม้ตายหก turn นะ ไม่มีก็หาตัวละครเอามาล้างปิดไม้ตายหก turn เอามาแทนนะครับ ส่วนหนวดขาว S นี้ยิ่งไม่จำเป็นเลย หาตัวละครที่มีการบงการ buff เสริมเอามาแทนก็ได้เหมือนกันนะครับ เพราะงั้นตัวนี้ก็ไม่จำเป็นเหมือนกันนะ สรุปนะครับทีมเนี้ย สำคัญแค่กัปตันเรากัปตันเพื่อน support ลูกเรือเนี่ยสามารถปรับเปลี่ยนได้หมดเลยนะ หาตัวมาล้าง buff หาตัวมา buff แทนได้หมดนะครับอาบีลองประมาณนะครับ ซึ่งทีมนี้เป็นทีมแบบว่าเอ่อต้องดอง turn กันนิดนึงนะครับ เพราะเนื่องจากนิกะเนี่ย มันไม่อวย ต้องดอง turn ถ้าหากคุณต้องการจะเล่นแบบว่า ไวๆเนี่ยมันก็ไม่ได้แหละ แต่ถามว่าผ่านได้ไหม ผ่านได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่แค่ว่าต้องใช้เวลาของการผ่านเนี่ยสัก นิดหนึ่งนะ และการดอง turn เนี่ยไม่ใช่ว่าดอง turn กลุ่มหนึ่งกลุ่มสองนะ ผมดอง turn กลุ่มสี่ อ่าแปลกไหม <laughs> ดอง turn กลุ่มสี่นะครับ เป็นทีมที่แปลกมากๆ กลุ่มหนึ่งกลุ่มสองกดเปลี่ยนตัวนะครับ และก็ตีไปเลยครับ เราไม่ดอง turn เราไปดอง turn ทีเดียวคือกลุ่มที่สี่นะครับ เป็นการเล่นที่อ่าผมคิดว่าค่อนข้างจะอ่าชิลแล้วก็รู้สึกว่าสมองไหล มารวมกันที่นิกะมากๆครับ <laughs> กลุ่มที่สามนะครับ เจอกับไอ้เจ้า S Shark นะไอ้ S Snake นะครับ น้องงูครับทำการเพิ่มเวลาของไม่ตาย แถวล่างแถวกลางนิกะกันได้ เจอพิษ support ล้างพิษออกมาครับอีวานครอฟนะครับ อ่าแล้วก็กดเปลี่ยนตัวนะครับ หน่วยขาว เปลี่ยนตัวของโซโลคาคุนะครับ และกดโจมตีไปครับปิดฉากด้วยโซโลคาคุนะครับ บูมันจะพอดีเลยครับ ปิดฉากด้วยโซโลคาคุเนี่ย แล้วก็กลุ่มสี่นะครับ กลุ่มสี่มีสองกลุ่มนะ S Bear หรือ S Shark รอบนี้เจอกับ S Bear ครับ ซึ่งไม่ว่าจะเป็น S Bear หรือ S Shark ก็ตามเล่นเหมือนเดิม เล่นเหมือนเดิมนะครับ อ่าถ้าคุณเจอ S Shark จะมาพร้อมกับเกราะผ่าครึ่ง S Bear มีเกราะสีรุ้ง มีเกราะบาเลีย เกราะบาเลียเนี่ยเหมือนกัน ต่างกันแค่เกราะสีรุ้ง เกราะผ่าครึ่งนะครับ มีลดโจมตีหก turn นะครับ การเล่นก็คือว่ากดคลิกหนึ่งทีครับ แล้วก็ผ่าน turn ไปครับ ผมบอกว่าดอง turn กลุ่มสี่ก็คือกลุ่มนี้ครับ เราดอง turn กลุ่มนี้ครับ ดองทำไม ดองให้เราตายครับ ให้เราตายเลยนะ เพราะนิกะตัวเนี้ยมันไม่สามารถกด skill ลากลงกลายเป็นนิกะได้ เมื่อไม่สามารถกดลากลงกลายเป็นนิกะได้ การที่มันจะตีแบบทะลุเกราะได้ก็มีทางเดียวเลยคือว่ามันต้องตายและเกิดใหม่ นี่แหละคือจุดประสงค์ที่ผมทำการดอง turn กลุ่มสี่ แล้วก็ดอง turn ไหมครับ คือเราไม่ต้องสนดีบง debuff ของบอสครับ ไม่ต้องสนเลยนะมันจะคงจะฮิวมันเอามี buff อะไรก็เรื่องของมันครับเราไม่สนครับ สิ่งที่เราสนก็คือว่า เราจะตายเมื่อไหร่ นิดนึงสู้ๆเอสแบร์ นายทำได้เราเชื่อมั่นอย่างนั้นตีมา ตีมาเลยเอสแบร์ สู้ๆตีมา อีกสอง turn ครับเห็นไหมสู้ๆครับ เป็นอ่าทีมที่อ่า cheer up บอสนะครับ สู้ๆบอสสู้ <laughs> กวนตีน <laughs> เอาตรงเลยทีมเนี้ยกวนกวนบอสมากๆปกติเราต้องตีบอสตายแต่เนี้ยเอารอบอสตีเราตาย อีกนิดนึง สู้ๆมาทำได้ อีก turn หนึ่งมาตีมา อ่ะให้อีกทีหนึ่ง สู้ๆจัดมา ฟาดเข้ามาที่กลาง โอเค จบครับและเราก็เกิดใหม่กลายเป็นนิกาแล้วก็ ลาก่อนเอสแบร์ เราจำนายไว้แป๊บหนึ่งโอเคป่ะครับบอสนะครับต่อไปบอสใหญ่ S-Hawk นะครับ เพราะที่ต้องตายและเกิดใหม่ก็เพราะว่า S-Hawk เนี่ยมันมีเกราะเยอะ มีเกราะรุ้งเกราะผ่าครึ่งเกราะสีฟ้าเกราะบาเลียซึ่งเกราะบาเลียเนี่ยอันนี้โหดมากเลยนะ ดูนี่สิ เกราะบาเลียมีเลือดสามร้อยล้านนะครับสามร้อยล้านนะ เลือดเกราะแม่งโคตรเยอะนะครับแล้วก็อ่าไอตรงนี้ลดความแรงแก้วสีสีทั้งหมดเนื้อ ที เอ็น ดี ตรงนี้โซโลคาคุล้างได้นะครับเพราะงั้นก็ไม่ต้องกลัวแล้ว กดนี่ก่อน อ่าแล้วก็ เปลี่ยนตัว เปลี่ยนตัวซึ่งการเปลี่ยนตัวแบบซูเปอร์ของโซโลเนี่ยมันจะมีการอ่าทำการล้างอ่าทำการลดเกราะสีฟ้าได้ด้วยนะพอลดเกราะฟ้าปุ๊บทีนี้แหละก็ตีเข้าแล้ว เพราะไอ้เจ้าเกราะรุ้งเกราะผ่าครึ่งอันนี้ช่างมันเพราะนี้กะมันตีทะลุได้อยู่แล้วนะครับ เราห่วงแค่เกราะฟ้าอันเดียวนะ แล้วก็กดทั้งหมดเลยครับกดไป ล้างช็อตล้างปิดไม่ตายจินเบก็กดไปด้วยก็ได้อามีการ buff เสริมมาหน่อย แล้วก็นิกะก็กดไปเลยครับแล้วก็โจมตีได้เลยครับก็ปิดฉากด้วยเป็น อ่าโซโลคาคุนะ เปิดด้วยไอ้เจ้าอ่าเอสหนวดขาวนะครับ เห็นไหมตายแล้วคือตีแค่แค่เนี้ยตายแล้วจบแล้ว <laughs> ประมาณนี้ครับทีมของสงครามเอสฮอกนะครับเป็นทีมแบบว่าสมองไหลโคตรๆครับแต่ผ่านได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับกดไลค์กดแชร์กดตามใจผมด้วยครับอย่างสวัสดีครับ